เอ๊ะวันหนึ่งเฉลี่ยกี่ไม้เนี่ย ผลิตวันละ
ตอนนี้อยู่ 700ไม่ถึงตอนนี้ไม่ถึงครับ
พันไม้ได้ไหม เหรอ
แต่เป็นเมื่อสมัยก่อนถึงอยู่
เป็นพัน
สมัยก่อน 1,500 ไม้
อืม
ต่อวัน แต่นี้อยู่แค่700 700 800 ไม้ครับ
อืม โอ้ย10,000นะคิดเป็นเงินก็10,000แล้วเนี่ยพันไม้นี่ก็10,000
ได้ครับ ก็มี ค่าน้ำจิ้มอะไร
10,000 10 วันก็100,000อุ้ยเดือนหนึ่ง300,000อู้ <laughs> นี่เบาๆนะยังข้างในอีก ด้านหน้าอีกงั้นตกลงมีเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า500,000เนี่ย
ไม่ถึงครับผมว่าปากพี่ผมว่า
<laughs> จะได้ลาออกจากราชการมาเป็นลูกน้องที่นี่มั่ง <laughs> ครับผม